สองฝั่งเจ้าพระยาจากกรุงศรี ธนบุรีถึงกรุงเทพถิ่นสยาม เกิดชุมชนชาวจีนขนาดใหญ่ เติบโตไวนามว่าตลาดน้อย ผสานหลากหลายวัฒนธรรม การค้าทำทุกที่ตอกซอกซอย ความเจริญสะท้อนผ่านตามรอย วิถีชีวิตอาหารประเพณี
จุดเริ่มต้นของตลาดน้อย เริ่มประมาณในปีพุทธศักราช 2310 ถึง 2398 ในช่วงนั้นมีชาวจีนได้มีการอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานภายในชุมชนของตลาดน้อยมาตั้งแต่ปลายกรุงศรีอยุธยาจนถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ทำให้พื้นที่บริเวณของตลาดน้อยเริ่มมีบทบาททางการค้าการขายมากขึ้น คำว่าตลาดน้อยนั้นเป็นคำที่ใช้เรียกย่านตลาดการค้าแห่งใหม่ของชุมชนชาวจีนที่เกิดจากการขยายตัวของสำเพ็งลงมาทางตอนใต้ หรือมีอีกชื่อเรียกว่าตาลักเกี้ย ตาลักในภาษาจีนแปลว่าตลาด เกี้ยนั้นแปลว่าน้อย ตาลักเกี้ยแปลว่าตลาดน้อย ต่อจากนั้นพอมาในช่วงที่ตลาดน้อยเริ่มเข้าสู่ยุครุ่งเรือง ในช่วงนั้นชุมชนตลาดน้อยมีการขยายตัวทางเศรษฐกิจมากสุดในสมัยรัชกาลที่ 4 ในสมัยพระองค์ได้มีการทำสนธิสัญญาเบาริ่งที่มีการเปิดโอกาสให้เรือของชาวต่างชาติได้เข้ามาทำการค้าการขายกับประเทศไทยของเรา ซึ่งส่งผลดีในย่านตลาดน้อยกับกิจกรรมการค้าและธุรกิจเซียงกงที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ที่มาของคำว่าเซียงกงหรือย่านเซียงกง เป็นย่านที่ใช้ขายพวกอะไหล่เครื่องยนต์มือสองต่างๆ ในสมัยช่วงสงครามโลกครั้งที่สองในตอนนั้น ทหารญี่ปุ่นได้ว่าจ้างให้ช่างตีเหล็กในย่านตลาดน้อยนำชิ้นส่วนเครื่องเรือและแยกชิ้นส่วนเครื่องออกไปจำหน่าย พอสงครามจบสิ้นธุรกิจเซียงกงนี้ก็ขยายตัวมากจนตลาดน้อยกลายเป็นแหล่งซื้อขายอะไหล่รถยนต์เก่าแห่งแรกของกรุงเทพเลยทีเดียว และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่ทำให้ตลาดน้อยเจริญรุ่งเรืองขึ้น คือในสมัยรัชกาลที่ 4 ยังมีการตัดถนนสายแรกของประเทศไทย นั่นคือถนนเจริญกรุง และยังมีการขุดคลองผดุงกรุงเกษมอีกด้วย พอเข้าสู่ยุคปัจจุบัน ตลาดน้อยกลายเป็นแขวงแขวงหนึ่งในเขตสัมพันธวงศ์ มีการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แต่ความเก่าแก่ของย่านตลาดน้อยนี้ สะท้อนให้เห็นถึงอัตลักษณ์ที่ไม่จางหายมากมาย เราจะเห็นถึงการผสมประสานของเชื้อชาติ วัฒนธรรมต่างๆ ที่แทรกเข้ากับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในบ้านเรือน ประเพณี รวมถึงอาหารการกินต่างๆ และสภาพสังคมในสมัยเก่าที่เกิดขึ้น อย่างซอยเจริญกรุง 22 ซอยแฟลตทรัพย์สิน ที่สะท้อนสภาพสังคมวัฒนธรรมสมัยเก่า จนมีการตั้งสมญานามว่า ตอกผีสิง และตอกผีดิบ ย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่ 3 ในราวปีพุทธศักราช 2374 สภาพเศรษฐกิจของประเทศฝืดเคือง ข้าวยากหมากแพง เงินที่เคยหมุนเวียนจึงหดหายไป เจ้าสัวจีนหง นายอากรสุรา ได้กราบทูลรัชกาลที่ 3 ว่า สาเหตุที่เงินหายไป เพราะชาวบ้านนำเงินไปใส่ไหฝังดินเก็บไว้ไม่นำเงินออกมาใช้จ่าย หากต้องการให้เงินหมุนเวียนต้องมีการออกหวยให้ชาวบ้านแทงกัน ซอยนี้เลยเต็มไปด้วยโรงบ่อนเบี้ย คนที่เข้ามาเล่นการพนันเหมือนคนโดนผีสิง ไม่มีสติ เขาจึงเรียกกันว่าตอกผีสิง เหมือนผีพนันเข้าสิง ต่อมาในยุคหลังเริ่มมีสารเสพติด ตอนนั้นเป็นสารเสพติดประเภทเฮโรอีนหรือผงขาว ทำให้คนในชุมชนย่านนี้เริ่มมีการติดสารเสพติดประเภทเฮโรอีน มีอาการติดยาเหมือนผีดิบ ผู้คนจึงเรียกว่าตอกผีดิบ ตัวตลาดน้อยยังเห็นถึงการผสมประสานที่ลงตัว ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติ ตัวอาคารบ้านเรือน วิถีชีวิต อาหาร การประกอบอาชีพที่เกิดขึ้นในย่านนี้ วัดแม่พระรูปประคำหรือโบสถ์กาลหว่าร์ ศูนย์รวมจิตใจชาวคริสต์ โดยเริ่มต้นจากการที่ชาวโปรตุเกสอพยพภัยสงครามมาจากกรุงศรีอยุธยาและได้รับพระราชทานที่ดินจากรัชกาลที่ 1 จึงได้มาตั้งถิ่นฐานในย่านตลาดน้อย ซึ่งชาวโปรตุเกสได้นำสมบัติล้ำค่า2ชิ้นมาด้วย อันได้แก่ รูปปั้นพระศพของพระเยซูลักษณะนอนหงาย ที่มาของชื่อกาลหว่าร์มาจากกาลวาริโอ ซึ่งเป็นเนินเขาที่เชื่อว่าเป็นสถานที่ตรึงกางเขนของพระเยซู และยังมีรูปปั้นพระแม่พระรูปประคำอีกด้วย ถ้าพูดถึงสถานที่สำคัญอีกที่ในย่านตลาดน้อยคือ วัดอุภัยราชบำรุง หรือวัดญวนตลาดน้อย เดิมวัดนี้มีชื่อว่าวัดคั้นเหวิน ซึ่งเป็นภาษาเวียดนาม แต่ต่อมาได้รับพระราชทานนามว่าอุภัยราชบำรุง ซึ่งคำว่าอุภัยแปลว่าสอง นั่นหมายความว่าวัดนี้ได้รับพระบรมราชูปถัมภ์จากพระมหากษัตริย์สองพระองค์ คือรัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5 และถือว่าวัดแห่งนี้เป็นวัดแบบเวียดนามแห่งแรกที่ตั้งอยู่ในประเทศไทย และอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นจุดเด่นของวัดอุภัยราชบำรุงคือ พระสาวกที่อยู่ข้างองค์พระประธาน ไม่ใช่องค์พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะเหมือนวัดอื่นทั่วไป แต่จะเป็นองค์พระมหากัสสปะกับองค์พระอานนท์นั่นเอง ซึ่งพระสงฆ์ทางนิกายมหายานถือว่าพระมหากัสสปะกับพระอานนท์เป็นพระอัครสาวก ตัวของวัดญวนนั้นนับถือพุทธศาสนานิกายมหายานนั่นเอง ขยับมาดูในส่วนของศาลเจ้าโจซือกง ศาลเจ้าเก่าแก่ในตลาดน้อย คาดว่าสร้างขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ภายในประดิษฐานหลวงปู่โจซือกง เชื่อกันว่าท่านเป็นเทพแห่งหมอยา เทพแห่งการรักษาโรค ในส่วนของสีผิวของหลวงปู่โจซือกง ที่เป็นสีเปลือกมังคุด เหตุผลที่หลวงปู่มีสีผิวเข้ม นี้เกิดจากการที่ท่านได้ดูดซับโรคภัยไข้เจ็บ ความเจ็บป่วยต่างๆ จากผู้คนที่มากราบไหว้ท่าน และอีกศาลเจ้าหนึ่งนั่นคือศาลเจ้าโรงเกลือก
หรือศาลเจ้าฮ้อนหว่องกุง
เริ่มต้นจากการที่ชาวจีนฮักกาหรือจีนแคะมีการอพยพเข้ามาในประเทศไทย และได้อัญเชิญองค์
องค์เจ้าพ่อฮ้อนหว่องกุง
จากเมืองจีนมาประดิษฐานในประเทศไทย และมีการสร้างศาลเล็กๆติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา ในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้มีการก่อสร้างศาลเจ้าโรงเกือกขึ้น ศาลเจ้าแห่งนี้มีความพิเศษมาก เพราะเป็นศาลเจ้าแห่งเดียวในประเทศไทย ที่องค์พระประธานในศาลเจ้าไม่ใช่เทพเจ้า แต่เป็นกษัตริย์จีนต้นราชวงศ์ฮั่น ที่มาของคำว่าศาลเจ้าโรงเกลือก มาจากอดีตบริเวณชุมชนตลาดน้อยนี้ประกอบอาชีพทำรองเท้าเป็นจำนวนมาก และผลิตเกลือกม้ามาก่อน ชาวบ้านจึงเรียกศาลนี้ว่าศาลเจ้าโรงเกือก ต่อมาอีกที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธศาสนากับวัดประทุมคงคาราชวรวิหาร เดิมวัดนี้ชื่อว่าวัดสำเพ็ง เพราะตั้งอยู่ถนนสำเพ็ง เป็นวัดที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา แต่วัดนี้มีการชำรุดทรุดโทรมมาก จึงได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ในสมัยรัชกาลที่ 1 โดยสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสีหนาถ กรมพระราชวังบวรสถานมงคลในสมัยรัชกาลที่ 1 พระองค์ท่านโปรดให้มีการปฏิสังขรณ์และทรงอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระปฐมบรมชนก หลังจากสร้างเสร็จรัชกาลที่ 1จึงพระราชทานนามว่าวัดปทุมคงคา ภายในพระอุโบสถของวัดนี้มีพระประธานคือพระพุทธมหาชนกทรงเครื่องอย่างกษัตริย์ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าปางทรงเครื่องจักรพรรดิ และพระพุทธมหาชนกยังเป็นหนึ่งในสามองค์พระพุทธรูปทรงเครื่องที่งดงามที่สุดของประเทศไทย พระพุทธรูปทรงเครื่องที่งดงามที่สุดของประเทศไทยสามพระองค์ อันได้แก่ วัดหน้าพระเมรุคือ พระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสรรเพชญบรมไตรโลกนาถ และยังมี
วัดนางนอง
คือพระพุทธมหาจักรพรรดิและพระพุทธมหาชนกวัดปทุมคงคาแห่งนี้ และอีกหนึ่งความน่าสนใจของวัดปทุมคงคาแห่งนี้ คือมีแท่นสำเร็จโทษโบราณที่ไว้เป็นฐานรองการสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์สำหรับการประหารชีวิตกรมหลวงรักรณเรศ พระองค์เจ้าไกรสร ซึ่งพระองค์คือบุคคลสุดท้ายที่ถูกสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ พระองค์เป็นบุตรของรัชกาลที่ 1กับเจ้าจอมมารดาน้อยแก้ว การสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์เป็นการสำเร็จโทษของเชื้อพระวงศ์ต้องมีแท่นหินมารองรับ เพราะมีความเชื่อว่าหากพระโลหิตของเชื้อพระวงศ์ตกต้องลงพื้นแผ่นดิน แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ จึงมีแท่นหินมารองรับไว้นั่นเอง และสถานที่ต่อไปคือธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาตลาดน้อย ประวัติความเป็นมาเริ่มต้นของธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ได้เป็นธนาคารไทยพาณิชย์แห่งแรกของประเทศไทย โดยกิจการของธนาคารเริ่มต้นขึ้นในนามบุ๊คคลับ ก่อตั้งโดย
พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหมื่นมหิศรราชหฤทัย
เสนาบดีกระทรวงพระคลังมหาสมบัติในรัชกาลที่ 5 พระองค์ท่านทรงมีพระทัยอย่างแน่วแน่ที่จะให้สถาบันการเงินของประเทศไทยเป็นฐานรองรับความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ การเงินของประเทศ ต่อมารัชกาลที่ 5 ได้พระราชทานอำนาจพิเศษให้จัดตั้งธนาคารพาณิชย์ในนามว่าแบงก์สยามกัมมาจลทุนจำกัด ในปีพุทธศักราช 2449 เมื่อแรกเริ่มดำเนินกิจการธนาคารแบงก์สยามกัมมาจลได้ใช้สำนักงานเดิมของบุ๊คคลับ ซึ่งเป็นตึกสองแถวสองชั้นที่เช่าจากกรมพระคลังข้างที่ตั้งอยู่ในตำบลบ้านหม้อ ในปีถัดมาธุรกิจธนาคารได้ผลเป็นที่น่าพึงพอใจ ก็มีการขยับขยายธนาคาร เพราะเนื่องจากสถานที่มีขนาดเล็กคับแคบ ธนาคารจึงได้จัดซื้อที่ดินจำนวนหนึ่งในตลาดน้อย เนื่องจากตลาดน้อยตั้งอยู่ในย่านธุรกิจสำคัญของกรุงเทพ ในขณะนั้นสะดวกสบายต่อการคมนาคม ขนส่ง เพราะด้านหนึ่งมีทางออกสู่ถนนเจริญกรุง ซึ่งเป็นถนนสายหลัก สะดวกสบายกับทางสัญจร ส่วนอีกด้านหนึ่งติดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา สะดวกสบายแก่ประชาชนหรือพ่อค้าที่ใช้เรือเป็นยานพาหนะมาติดต่อกับธนาคาร และสถานที่ต่อไปคือบ้านเลขที่ 1 ตั้งอยู่ในซอยเจริญกรุง 30 หรือตรอกกัปตันบุช เริ่มต้นขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 พระองค์ท่านทรงพระราชทานที่ดินแก่พระมเหสีของพระองค์คือ พระวิมาดา พระองค์เจ้าสาวลีภิรมย์ พระองค์ท่านทรงขอให้คณะองคมนตรีจัดการที่ดินโดยแบ่งเป็นสองแปลงเพื่อให้เช่า สาเหตุที่เป็นบ้านเลขที่ 1 เนื่องจากเขตบางรักเดิมหรือเขตสี่พระยา ถือว่าบ้านหลังนี้เป็นสมบัติขององคมนตรีและได้รับเกียรติเป็นอันดับหนึ่ง อาคารเดิมเป็นสำนักของบริษัทโรงกลั่นฝรั่งเศสในอดีต โดยมีสถาปัตยกรรมแบบนีโอคลาสสิก ตำหนักแบบหลังคาทรงปั้นหยา และต่อมาปิดท้ายกับสถานที่สำคัญและสวยงามของตลาดน้อย นั่นคือกรมเจ้าท่า ประเทศไทยของเรามีการติดต่อค้าขายกับต่างชาติแต่สมัยสุโขทัยเป็นราชธานี คำว่ากรมเจ้าท่าไม่ใช่คำเรียกที่ใช้เรียกกันในสมัยนั้น แต่ใช้คำว่าเจ้าภาษีหรือนายด่านหรือนายขนอมตลาดบ้าง ซึ่งทั้งหมดแล้วหน้าที่สำคัญคือบังคับจอดสมอเรือค้าขาย เก็บค่าธรรมเนียมเรือที่ค้าขายที่เข้าและออกราชอาณาจักร โดยอธิบดีกรมเจ้าท่าคนแรกคือ กัปตันจอห์นบุช หรือพระยาวิสุทธสาครดิษฐ์ ท่านเป็นชาวอังกฤษ ท่านทรงมีความรู้ความสามารถ ความเฉลียวฉลาดในการปฏิบัติราชการ จนได้รับพระราชบรรดาศักดิ์อย่างขุนนางไทย สิ่งที่สำคัญภายในกรมเจ้าท่ามีหลากหลายมาก อันได้แก่ พระพุทธโลกุตตรธรรมประชานาถ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางรำพึงประจำวันศุกร์ และมีการประทานอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเพื่อบรรจุไว้ที่พระเกศ และยังมีเรือไกรสรมุขพิมาน เป็นเรือประจำตำแหน่งของอธิบดีกรมเจ้าท่า มีศาลเจ้าจงเซียนกง เป็นศาลเจ้าที่ประกอบด้วยศิลาอับเฉาเป็นตุ๊กตาจีน
มีองค์เจ้าพ่อกวนอูกับองค์เจ้าแม่กวนอิม
อีกด้วย
ที่มาจากเรือสำเภาจีนในสมัยก่อน
รวมไปถึงยังมีแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของกรมเจ้าท่าอีกด้วย
จะเห็นได้ว่า
ตลาดน้อยมีสภาพสังคมความเป็นอยู่ที่หลากหลายอันเป็นผลมาจากการผสมประสานกันระหว่างผู้คนหลากหลายกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในชุมชนตลาดน้อย มีศาสนาหรือพิธีกรรมต่างๆ รวมถึงรูปแบบการประกอบอาชีพเรื่องราววิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของคนที่เกิดขึ้นในย่านตลาดน้อยแห่งนี้ ได้สะท้อนว่าแม้กาลเวลาเปลี่ยนผ่านไปตามยุคสมัยนานเท่าไหร่ แต่ความเก่าแก่และอัตลักษณ์ที่จะคงอยู่ไม่มีวันจางหายตลอดไป